เอาจริงๆนะคะ คำว่าละเลยภาคใต้เนี่ย สามีเป็นคนใต้ นะคะบ้านเขาครอบครัวสามีเป็นคนใต้นะคะถ้าละเลยคนใต้หรือไม่รักคนใต้ จะแต่งงานกับคนใต้ไม่ได้นะคะ เอาจริงๆนะคะ คำว่าละเลยภาคใต้เนี่ย สามีเป็นคนใต้ นะคะบ้านเขาครอบครัวสามีเป็นคนใต้นะคะถ้าละเลยคนใต้หรือไม่รักคนใต้ จะแต่งงานกับคนใต้ไม่ได้นะคะ คือไม่ใช่นะคะเพราะว่า วันที่เกิดเกิดเรื่องปุ๊บเนี่ยทั้งทั้งทั้งรองนายกอนุทินรองนายกภูมิธรรมทุกท่านลงพื้นที่ไปเอ่อเขาเรียกอะไร แจกจ่ายงานทั้งหมดประสานทั้งหมดทันทีตั้งแต่กลางคืนเราไลน์คุยกันเราโทรคุยกันตั้งแต่กลางคืนที่เกิดเหตุนะคะทำทุกอย่าง
ให้รัฐมนตรีช่วยไป
แพลนอันนี้ที่จะมาเนี่ยถูกวางไว้เป็นเดือนสื่อมวลชนน่าจะทราบอยู่แล้วนะคะตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายมามาเพื่อจะฟื้นฟูว่าภาคเหนือเราพร้อมแล้วนะที่จะกลับไปท่องเที่ยวอันนี้คือแผนทั้งหมดนะคะจนมาถึงเชียงรายเองเพื่อเห็นว่า เที่ยวเชียงใหม่เสร็จมาเที่ยวเชียงรายได้นะ อันนี้คือฟื้นฟูเพราะฉะนั้นมันจำเป็นที่ก็ต้องมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามีรัฐมนตรีอีกหลายคนมากรองนายกอีกด้วยเพราะฉะนั้นเราส่งไปช่วยเหลือทั้งหมดไม่ได้แปลว่าถ้า จังหวัดนี้คนนี้ไม่ไปแปลว่าไม่สนใจโอ้อันนั้นไม่ไม่ได้เลยนะคะไม่ใช่เลยแล้วก็แต่ละท่านเองก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่มากมายเพราะฉะนั้นเราเราเราต้องแบ่งงานกันทำ ไม่สามารถว่าถ้าสมมติมันเกิดทั้งเอ่อทั้งประเทศเนี่ยตัวดิฉันต้องต้องไปทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะในทุกโอกาสอย่างเงี้ยมันก็จะยากแต่ว่าเราไม่ละเลยเราทันทีเนี่ยรองนายกต้องไปต้องมีคนไปต้องมีหน่วยงานรับผิดชอบต้องมีเครื่องมือซึ่งอย่างอย่างตอนของ เอ่อภาคใต้เนี่ยขอขอพูดเลยว่ารัฐบาลขยับได้เร็วมากนะคะความช่วยเหลือไปถึงได้เร็วมากเพราะฉะนั้นก็ขอให้เอ่อเปิดใจในเรื่องนี้นะคะอย่าคิดว่าอ๋อ เราเป็นคนเหนือทำไมแต่งงานกับคนใต้อะมันไม่ใช่นะคะแล้วก็คนที่ทำงานด้วยหลายคนก็เป็นคนใต้ทำไมไม่มันไม่ใช่เลยที่จะต้องมีดราม่าในเรื่องนี้นะคะไม่จำเป็นเลยเพราะว่าทุกคนจะไม่ไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็คือคนไทยเหมือนกันในวันนี้ที่บอกแล้วว่าจะขอเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศ ต้องรักษาคำสัญญานั้น